สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีวันพุธที่ 2 ตุลา 2567 นะคะ วันนี้พามาดูเด็กๆนะคะ เด็กๆวันนี้ว่างทั้งหมด12 ตัวนะคะ เพื่อนๆทุกคน แน่น่ารักทุกคนเลย <laughs> มีรอบบ้าน มาแนะนำตัวกันหน่อย แนะนำตัวเมีย สีส้มค่ะ น้องๆอยู่บางนานะคะ เพื่อนๆทุกคนบางนานะคะ เบอร์โทรติดต่อแม่เอสนะ 0841114554 นะคะ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวจะบอกตอนท้ายคลิปอีกทีนะคะ ต่อไปตัวที่สอง ตัวเมียค่ะ อันนี้ก็ตัวเมียนะ สาวน้อย นี่เป็นสาวน้อย ออกขาวครีม ต่อไป แป๊บหนึ่ง อยู่คนเดียว อันนี้เป็นสาวน้อยเหมือนกัน ตัวเมียค่ะ ต่อไปสาวน้อยตัวที่จิ๋วจิ๋วจิ๋วอันนี้จะเป็นที่ตัวเล็กจิ๋วเลย นี่นะคะ ตัวเมียเหมือนกัน วันนี้ตัวเมียเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน มีจิ๋วจิ๋วอีก ตัวเมียขนยุ่งเลยนะ เพราะว่าเพิ่งกินข้าวอิ่ม จะมอมแมมนิดนึงยังไม่ได้อาบน้ำใครมาเอาเดี๋ยวอาบน้ำให้เลย ตัวเมียค่ะวันนี้ตัวเมียสีขาวเยอะมากเลย มีเยอะเลยสีขาว ต่อไปเป็น สีปาร์ตี้นะ ปาร์ตี้ช็อกเมอร์นะคะ ปาร์ตี้ช็อกเมอร์อ่ะครับ ตัวผู้ครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ สวย สีสวย ช็อกเมอร์ นี่จมูกสีแดงๆ น่ารัก ต่อไปตัวเมียเป็น teacup จิ๋วนะ ตัวเมีย ตัวเมีย อันนี้ตัวเมียเป็นพี่น้องกัน เป็นสีช็อกเมอร์เหมือนกัน นี่น้องๆอยู่บางนานะเพื่อนๆ ดูตัวต่อไป อันนี้จะเป็นไซส์ปกตินะคะ อายุประมาณ 2 เดือนฝ่าแล้วแน่ตัวเบ้อเร่อเลย อ้วน <laughs> น้องอ้วน น้องตัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้ ตัวผู้นะ อันนี้เป็นตัวผู้ ต่อไปครับ เป็นสีส้ม เล็กๆจะเป็นเทาๆดำๆแต่ว่าโตขึ้นมาน้องจะเป็นสีส้มนะคะ แบบนี้น้องจะเป็นสีส้มนะ มอมแมมมอมแมมนิดนึง ยังไม่ได้อาบน้ำมีอีกสองตัว เป็น merle blue merle มาเลย มีตัวเมียกับตัวผู้ มีตัวเมียกับตัวผู้จ้า สีอย่างนี้นะ นี่น้องๆอยู่บางนานะเพื่อนๆทุกคน ตัวเมียมีอีกตัวนึงเป็นตัวผู้ สักครู่หนึ่งเล่นน้ำตัวผู้นะเพื่อนๆตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้เห็นชัดหรือเปล่า นี่ น้องๆอยู่บางนานะคะ บางนากม12 เบอร์โทรติดต่อแม่เอสนะ 0841114554 นะทุกคน วีดีโอคอลมาก่อนได้นะ มีบริการส่งนะ ทุกจังหวัดเลย นี่จ้า บ๊ายบาย